ตอนนี้เวลาสิบห้านาฬิกากว่าๆนิดนึง อ่ะ อ้าว ระยะเวลาคายแก๊สนะเริ่มจะหลีแล้ว แต่ก็อีก อาจจะครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงก็ได้อ่ะ รวมแล้วนะนะจากคายแก๊สตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยสิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งอ่ะประมาณสามชั่วโมง สามชั่วโมงกว่าๆหน่อยอ่ารวมมาห้าชั่วโมงกว่าเลยนะ อาจจะถึงหกชั่วโมง อ่านั่นก็หลีลงมาแล้วอ่าใกล้จะหมดแก๊สแล้ว อ้าว วันนี้ก็ถือว่า โอเคเลย เพราะว่าทุกอย่าง มันเข้าที่เข้าทาง แล้วเออก็ดีขึ้น กว่า การทดลองครั้งแรกน้ำส้มควันไม้ก็คงไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าแต่ว่ายังไหลอยู่ ส่วนมากก็จะเป็นน้ำมันทาแล้วเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ย คงจะสูงขึ้นแล้ว น่าจะเลยหนึ่งร้อยห้าสิบองศาขึ้นไปแล้วอะ จะใช้ไม่ได้แล้วลุงก็จะเก็บไว้ น้ำมันทาก็จะมา ใช้วัทาบริเวณถังเนี่ยนะหรือว่าส่วนต่างๆของถังของ ห้องนี่แหละ อ่ะ วันนี้ก็คงจะจบได้แล้วนะ เตาอบถ่าน แบบถังนอน เวอร์ชั่นสาม ของลุงเขียวอะ จบจริงๆวันนี้ ต้องขอขอบคุณนะทุกท่าน ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียว แต่เห็นว่ามันมีประโยชน์ มีสาระ ก็ฝากกดติดตามช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียวด้วย ขอบคุณนะทุกๆคน สวัสดี อ้าวเดี๋ยวขอสรุปยอดกันอีกรอบนึงนะเมื่อกี้ ลุงคิดว่าก็ประมาณ สี่โมงครึ่ง จะหมดแก๊สปรากฏว่าตอนเนี้ย ห้าโมงแล้วห้าโมงสิบนาที แต่ยังใกล้ลีแล้วนะประมาณนี้เลย น่าจะ ลีลีหรือไปประมาณไม่น่าจะเกิน ห้าโมงครึ่งนะสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบอ่ะ สรุปกันเลย เริ่มจุดเวลาแปดโมงครึ่ง อ่านั่น เริ่มจะคายแก๊สก็ สิบเอ็ดโมง ครึ่งไปแล้วนะประมาณติดแก๊สก็ประมาณเที่ยงอ่ะ หมดแก๊สก็ สิบเจ็ดครึ่งแล้วนะอ้าว อ้าวเริ่มคายแก๊สก็ประมาณสามชั่วโมง แก๊ส คายแก๊สไป อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใหม่ เริ่มจุดอ้าวรวมสามชั่วโมง เริ่มขายแก๊สสามชั่วโมงกว่าๆขายแก๊สก็ทั้งหมดก็ประมาณนั่นแหละหกชั่วโมง ชั่วโมงเอาตีไปเลยหกชั่วโมงนั่นแหละสรุปกันเลย น้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้ก็ ประมาณ สิบสองลิตรประมาณนั้นนะ อ่ะ จบจริงๆแล้วงวดนี้